สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนครอปรูปใน Photoshop นะคะ เพื่อนำเข้าสู่ระบบ SISA นะคะ ก่อนอื่นก็เปิด Photoshop ขึ้นมา มีภาพต้นแบบนะคะ ต้นแบบการครอปรูป ซึ่ง เดี๋ยวจะส่งไฟล์ไปให้นะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมา เสร็จแล้วก็ไปเปิดรูป ที่เราเตรียมไว้ ที่ต้องการจะครอปนะคะ เมื่อกี้เรา resize 4.1 ไปแล้ว เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะคะ ก็เลือกมาทีละ 5 รูปก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ สะดวก เปิดขึ้นมา จะเห็นว่าอันนี้เป็นภาพที่ยังไม่ได้ครอปนะคะ ถ้าครอปแล้วภาพจะต้องออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือขนาดมาตรฐานที่เราจะนำเข้าระบบนะคะ แล้วก็จะพอดีกับรูปภาพในระบบ ค่ะ ให้มารูปที่เราต้องการจะครอปนะคะ แล้วก็ กด Ctrl A แล้วก็ Ctrl C นะคะ จะเป็นการเลือกทั้งหมดแล้วก็ Copy นะคะ แล้วย้อนมาในหน้าตัวอย่างนะคะ กด Ctrl V V where นะคะ Ctrl V แล้วก็ T จะเป็นการ วางภาพที่ก๊อปมาเมื่อกี้ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะจะมีเครื่องหมายลูกศรแล้วก็จะมีเป็น เลือก รอบๆรูปนะคะ เวลาจะย่อจะขยายนะคะ ตรงนี้ให้กด ปุ่มชิป ที่คีย์บอร์ดไว้ด้วยนะคะ ไม่ให้รูปมันเบี้ยวนะคะ กดแล้วก็สามารถย่อขยายได้นะคะ ย่อเสร็จแล้วก็เลื่อน ตรงตอนเลื่อนเนี่ยไม่ต้องกดนะคะ กดตอนที่เราจะต้องการจะย่อตรงนี้นะคะ กด แล้วก็ย่อรูป ให้อยู่ประมาณนี้นะคะ ให้ ปลายศีรษะของนักเรียนนะคะ อยู่ตรงเส้นที่เราได้ทำการ แบ่งเอาไว้นะคะ ถ้าได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วนะคะ ให้กด Enter ให้กรอบสี่เหลี่ยมหายไปนะคะ ถ้าเกิดรูปเนี่ยมีการถ่ายมาแล้ว แสงได้สีได้ภาพออกมาสวยนะคะ ก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะคะ นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็เสร็จแล้วให้กด Ctrl S Save นะคะ ขึ้นมา ก็ให้ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บภาพที่เรา crop แล้วนะคะ
ออนไลน์กำหนดรหัส ต้องกำหนดภาษาไทยด้วยเหรอ
อันนี้ ให้มาอยู่ที่โฟลเดอร์นี้ crop นะคะ เป็นม 4/1 ม 4/1 นะคะม 4.1 แล้วก็เซฟ เป็นรหัสนักเรียนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าระบบเราเนี่ยจะอ่านรูป จากรหัสนักเรียน พอเราโยนเข้าไปในระบบปุ๊บ ชื่อไฟล์รูปจะไป วิ่งเข้าหากับข้อมูลนักเรียนที่เป็นรหัสตรงกันนะคะ ถ้าเซฟรหัสผิดรูปก็จะไม่ขึ้นนะคะ อันนี้เมื่อสักครู่เรา crop ของนักเรียนรหัส 13408 ก็เซฟไปเลยค่ะ 13408 อย่าลืมเปลี่ยนไฟล์นามสกุล เป็น JPEG ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ระบบจะอ่านเป็น JPEG เท่านั้นนะคะ PNG ไม่ได้ Photoshop ไม่ได้นะคะ เป็น JPEG เท่านั้น เสร็จแล้วให้กด Save ค่ะ กดโอเคค่ะ อันนี้เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการครอปรูป นะคะ โอเค เราไปทำกันนะคะ คลิปต่อไปนะคะจะเป็นการนำรูป ที่รีไซส์แล้ว ครอปแล้วนะคะนำเข้าระบบ นะคะ เดี๋ยวไปพบกับคลิปต่อไปนะคะ